มาดูในเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะ โดยศอ.บต.นะคะขับเคลื่อนงานพัฒนาปี 2566 ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นการชูค่ะ แล้วก็มุ่งเป้าใน 4 เป้าหมายนะคะ 4 โครงการ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนภายใต้วิถีสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศอ.บต.นะคะแจงแนวทางการดำเนินงานตามแผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2566 เน้นมิติด้านการพัฒนา 4 เป้าหมาย 4 โครงการค่ะซึ่งประกอบไปด้วยงานอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการ เป็นการเน้นนะคะด้านอำนวยความยุติธรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมในพื้นที่ให้ผู้ได้รับผลกระทบค่ะได้รับการเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจอย่างทั่วถึงเพิ่มขึ้นงานพัฒนาตามศักยภาพพื้นที่ซึ่งประกอบไปด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากการพัฒนาเศรษฐกิจระดับอนุภูมิภาค 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้การพัฒนาการท่องเที่ยวและส่งเสริมการศึกษาทักษะอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนงานพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนค่ะจะส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมศาสนาเพื่อสันติสุขและสุดท้ายค่ะคืองานเสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือเป็นการสร้างความเข้าใจต่อนานาชาติเพื่อให้ภาคประชาชนภายในประเทศและต่างประเทศค่ะให้การสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนั่นเองค่ะ